ตรงนั้นนะ เอาบาทกัน ใช่ได้ใช่ได้ ครับกินข้าวหาเนี่ยนี่กองทัพเรือครับ
เอ๊ะจะมานี่นะ
เฮ็ดหยังแบ่งเฮ็ดหยัง
กองทัพเรือกินข้าวหารครับ
เฮ็ดหยังแบ่งเฮ็ดหยัง
ข้าวหารกองทัพเรือ
มานั่งที่มานั่งที่ ก่อยชุดถ่าย
ตัวเขียงเอาเนี่ยนั่นอู้เสียบเลย ช่วงน้ำพุ่น
เด็กปลาดุกนั่นโอ้ปลาดุกคือเก่า
เอาอยู่นี่
ตัวใหญ่เอาเนี่ยตัวใหญ่นั่น
แล้ว เอียนเอาแม่ตาเอียนตา
เก็บมาแม่เอียน เอาลงน้อง
ผู้มักเอียนปลาเลิศปลาเลิศบ่เอาเอาแต่ปลาลูก
ตัวน้องไง ตัวหน่อยเว้ย
โอ้ยบ่เอาก็สิเอาไปสิไปเทลงน้ำ
บ่เอาซีโร่
โอ้ต่อไปเอาไทยถังที่ขึ้นคุณด้วย
บ่ต้อง เจ็ดห้าพันปลาคอใส่ผุนเด้อปลาคอ เออเอาออกว่าเบิด
มันน้ำหากัน
อืม นี่ไปไหนอย่ามาไกลกูกูอยาก
ของแสบ
อู้คือเหลืองดี
ของแสบได้ปลาไหลนี่
อืม
เหลืองดีครับ
อาหารพวกจบ
ปลาไหลก็รุ่นเดียวเว้ย
ปลาทองมาจากไหน เพิ่นปลาทอง
ปลาไหนทอง
บ่ได้ปลาคอนี่
ปลาคอปลาคอใช่ปลาคอปลาทองทอง
ปลาคอทองเลยตัว
ห่วย
เห็นแต่ปลาดุกเห็น
บ่แม่นมันเหลืองซื่อ
เหลืองซื้อ
เห็นแต่ปลาดุกร้อนวะปลาคอร้อนก็มีบ่บ่
มาจับหนา
นี่สีทอง
โอ้มันเป็น อันนั้นได้มันเป็นเงินเก่า อันนั้นไว้โดนบ่ได้ได้มาค้ำเป็นเงินเก่าได้
เอ้าวันนี้กูจับทั้งไข่เดียว
จับไปใช้แล้วไปแม่ละโลกไป
ยังไง
เด้โลกนั่นนี่จับ
ทั้งนี้มันบ่
ไปนี้บ่แล้วน่ะ
เออทั้งนี้ตู้ที่เขาก็ได้นี่เออ
ช่วยช่วยมาเดี๋ยวนี้
พูดได้ยังไง
แน่แน่ แน่
ออกละ
ไปโดนไปเอาอันนั้นไปเอาลงไปเอาแม่จะบอก ไปแล้ว
มีคุณค่าธุรกิจนี่อยู่
เนี่ยเพิ่นว่าไปอยู่ดอกเพิ่นน่ะ
บอก
ไปไม่ได้ของไป
แล้ว
เพิ่นเก่า
เอียขึ้นเลยเอียขึ้นเลย ถึงคดีนะผู้นี่มันตั้ง ออก
เจ๊
มันอยู่ไกลปานมันก็สิมาตัวเนาะ เอ็งอยู่พุ่นมันก็ยังแดงมานำก้นหมาเว้ยบนผูกไว้
ท่านว่าได้มาบ่นคนมันบ่น
อืม คนมามา มานำ
ปลาคอหลายอยู่ได้ เอาคืนเจ้าละบาทเท่านั้นมันหันสามบาท ไปบ้างไปอย่างที่สาม
ไรนั่น
น้ำมันเนี่ย
ผักบุ้งสูบจบไว้เรือป่าอยู่ดีว่ากัน ผักจบเนาะป่า
เอาไปใส่ที่เราหลายอยู่เนี่ยเอาไปจังโลสุกนึง
โอ้ยเอาออกน้ำเนี่ย ต้องคอยไปดึงออกน้ำในย่ามฝน
ทำระบาด
อ้าว
บ่ได้ดึง
มันหลาย
บางหันบ่หลายได้บางอย่างสวนบางบางนี้ได้บางข่อยเฮ็ดมันอีกคนบ่ฮู้จักบ่เบิ่งเต็มก็มึง
ทำจะได้
เขาบ่ได้เอาไว้คอยดึงกินน้ำในปอฝุ่นน้ำ
สามตัวนี่ ว่า
มา แล้วเอากินง่ายเหรอบาทเนี่ยหามบ่ทันหลายมันออกก็บ่ดีส่วนแนวนี่
หาแย่ง
โอ้ตัวหน่อยได้นี่
มันถึงมี
นี่นี่นี่ยังกันนี่
โอ้ยมีอยู่หรอก
อุ้ยเกือบออก
เยอะแยะ ปลานี่เผาน้ำแน่นี่ อันนี้นี่
โอ้ไอ้กู
เย็นเจ็ดเย็นเจ็ด
นี่นี่นี่
ออกแล้ว
นี่เขา
เย็นเจ็ด
โอ้ ที่ลงเหยียบเนียงมันนี่
โอ้ยก็ปลา
ดูล่ะ ที่ลงเหยียบเนียงมันนี่
ตาจะได้เดี๋ยวมาเขียน
โอ้ยเสียเอาคู่อันนั้นมาใส่
คุณย่านนั่น
เอ๊ะหมากับบ่นอนทาคนเว้ย
โอ้ ไว้คนยางไปได้ไปหาน้ำเอาเอา
เออ
ใส่ละเนี่ยใส่
เลยได้คือเก่าแล้ว
อันนี้ไทยแนวไทยทั้งหลังนั่น
โอ้ย
เฮ้ยอีหยังนั่น
ใช่บ่ตึกนี่เนาะ
ซื้อหัวอะไรครับ
พูดน่ะแต่ว่าเหยียบได้ปลาดุกบ่หรอ ปลาเงินประกันไทยประกัน ไทยสุกเนี่ย ไทยโศก
ขั้นสองบ่
เอาปลาคนบ่
เออ
หัวไหนฝากไว้กู
ไปแว่ไปยกอันนี้มาอ้าว
เอาจังอันนี้บ่
หัวไหนฝาก
อ้าววันนี้
นี่
ไปหามคอยแน่ปุปลา
พอยัง
ป้าตัวนี้
มาแม่ไปหามเอา
อ่ะนี่ โอ้ยเราที่เขาไปเจ้าเทียมนี่ยาวนี่ ตัวนี้เคยปอดปอด อยู่หางตัวสุดท้ายมันเหมือน
ตัวนี้มันมันห้อยมันดีแล้ว
เอออยู่มีทั้งนั้นเด้อห่วย
อยากอยากถอยไหม
บาดนี้ตัวได้
มึงเข้ามาอย่างเดียวนี่
เอากูด้วยมาใส่
ที่สองตัวตัวใหญ่มา
แกเอามาใส่ใส่ดูสูง
บาดนี้ตัวได้บ่ตัวได้มันสลาดบาดนี้มันกัดที
มันเริ่มแล้วบาท
มันออกอยู่นอกแฮนบ่ไปไกลได้ครับผม
เออตัวนี้เขามันมันมันได้สู้แล้วนี่
เหลือบ่ มันก็สิเหลือ
เออ
มันก็เริ่มสลาดไปแล้ว
มาเขียนอยู่หั่นน่ะเนาะ
หลายบาทเนี่ยมันก็เริ่มสลาดไปแล้ว
เออคือว่ากันละมั้งอ่ะ
ทุกอะไรนั่นมันมีถุงน่ะพวกมึงเอาไป
เออมันมันตาหมู นี่ตัวใหญ่เว้ย
หมานตลอดครับผมหมานตลอดครับพี่น้อง
อ่า
ใช่เรามันตลอดบ่
ปนี่ปนี่
เออ
ไม่ใช่
เอา นี่เอา
ไม่ใช่แน่จี
ไม่ทั้งที
ไปซื้อไปซื้ออันนั้น ไปซื้อ ไปซื้อน้ำมัน
จีมัน
อ่ามันเต็มเอาไปเทศแล้วบ่นี่
เอาแยงสอนมาทีละสักเครื่องสองเครื่อง เออ
เอาขึ้นนี้เอาขึ้นนี้
วันถึงไปหันนั่นผู้อยู่เท่ากันครับ
ทีนี้
ไปส่วน
ก็มันไป
บอกจับไว้จับไว้ช่วยตัวไว้เอาขาเอาเอาขาออกน้ำ
อะไรอะไรอะไรอ๋อจับตัวทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นป้าเจนโอเคนะ
เอาขาออกน้ำ
ไปอีกกู ไป ไปเปียกบาด
เอาขาออกน้ำมันนะ
มามาเลย
ตายแล้วการต้องการในสิ่งนี้จริงเดี๋ยวลง
ว่ามา
ก็มีกันกับนี้เนาะ ส่วนขา
มันพร้อมแล้วอ่ะแห้ง
มันเริ่มแล้ว
เออ
กูเรื่องมองสิร้ายเนี่ยบาทผู้ชาย
มันนั่ง รอบมันนั่ง
แต่ว่าก็ดีได้ทั้งแทนมัน ปลามาอยู่มันอยู่อันนี้ได้
หากมันนี่
หาหาแป้งมันสักมันปลา
ด้วยเนี่ย
มันมาน้ำนี่ละเขาตกนี่ละปลานี่ ต้องทำมันมีปลาอีสาน แต่มันดีก็ดูว่า เอียนก็มีได้
ปลาหันแล้วเอียนสัก
เบ็ดแต่บ่มันยังอยู่
โอ้ยมันตีเบิด
ตา
บ่เผามันลงมันออกเนี่ยควรมันตบเนี่ย
ตา ตาเห็นเสียงจังบ่
บ่บ่ให้มันใส่
ว่าจ้าใส่อย่างเดียวนี่นี่
บ่ บ่บ่ให้ใส่ เดี๋ยวไว้หันแท่นมัน
แม่นอยู่
เห็นเทอยู่หัน
มันก็มี
เออตอนถือที่กันเอามัน
จ้าเขาใส่แล้ว ไว้ละ ถ้ากูได้หน่อยว่ามันจ้าพ่อ
น้องเพิ่นเลี้ยงกันงามๆทายไปเด้อ
เอาไอ้เอาแม่ไปอยู่น้ำมันหรอก
เออ
ดูจนมันเบิด โอ้ย ก็ใส่อยู่นะ
มันนี่ที่มันตก
มันเทียบแห้งเอาดี นี่เรือบ่มีเรืออยู่ อยู่ไทย
ตกมันเป็น หักกองน้ำเลย มันให้น้ำใสเลย
แม่อยู่หน้าก็บ่พูด
อืม อืม หากมัน กองดียัง นี่ก็พักก็ใกล้ๆ
อ่ะปะเนาะ
โอ้ยใกล้ก็
มันเบิดจะบอก
งาข้าเนาะโอ้ย ใกล้
หอมหอมเบิด บ้านบ่ ไม่บ้าพ่อ
มันท่านสูงพ่อโต
ก็จะไปขังแบบได้ใหญ่ไปขางเนี่ย
ใหญ่ไหม
ตัวเป็นต้น
เสียบไม่นี่
บาท สั่งสั่งมา
เอาก็เป็นผู้เสียบของเจ้าบ่นี่ ปีกปลาได้นี่เผาปลาเผาปลา
นี่เอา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 สู้จังสีนี้ตีนี่
เผาปลาเผาปลากินกับเหล้าขาว
นี่กัน
ทายเราบ่ทายเราบ่น้อง
โอ้ เรียนนี่นี่นี่มานี่เดียว
มันมาขึ้นมานี่
มานี่ได้เข้ามาเฮ็ดคอนเทนต์เลยนะ ของมันมีฝาเลยนะ เอาน้ำมาให้กินแหน่เย็นๆนะ แมงอย่าวิ่งได้ กินซะก่อนจังวิ่ง นั่งตากแดดมันก็วิ่งที่นี่นะ เอาน้ำมาเนี่ย
แดดได้แดดได้นี่มันวิ่งไม่สวยมาก
มันมาได้กินก่อยหรอกมันสิเมาก่อน
หาห่ม
เนี่ย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ